โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่สนามบินหาดใหญ่กันนะครับใช่ครับผมเป็นคนหาดใหญ่ ซึ่งวันนี้ผมจะไปกรุงเทพกันนะครับ ผมจะไปลอยกระทงที่กรุงเทพเนื่องจากวันนี้ใกล้วันลอยกระทงแล้วนะครับ ซึ่งนี่ครับเที่ยวบินที่ผมนั้นจะนั่งในวันนี้ ก็ขึ้นเครื่องกันเลยนะ โอ้คนขับเป็นผู้หญิงด้วยครับ หวานเจี๊ยบเลย โอเค เหมือนกับว่าพวกเราต้องเลือกที่นั่งก่อนนะ ซึ่งผมจะขอนั่งตรงปลายปีกตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคก็นั่งแล้วนะ โอ้นี่ไงท่านผู้ชม เครื่องสตาร์ทแล้ว โอเคคาดเข็มขัดนิรภัยแป๊บนึง โอเคคาดแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชมเครื่องเริ่มเดินแล้วอะ โอเค ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเครื่องนั้นกำลังแท็กซี่ไปบนรันเวย์อะนะ โอเค นั่นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมถ่ายตอน take off เลยก็แล้วกันนะ โอ้ท่านผู้ชม ตอนนี้เหมือนกับว่าเครื่องบินจะอยู่บนรันเวย์ที่เรียบร้อยนะ ซึ่งตอนนี้เครื่องก็ใกล้จะขึ้นแล้ว เอ้ยยังไงเครื่องกำลังจะขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ เฮ้ยทุกคนครับนั่งประสบการณ์นั่งเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตผมเลย โอ้ my god มันโคตรว้าวเลยท่านผู้ชม นี่ เฮ้ยท่านผู้ชมเครื่องบินขึ้นแล้ว โคตรสวยอ่ะ โอเคเหมือนกับว่าตอนนี้เครื่องบิน นั่นก็กำลังจะเลี้ยวนะ ซึ่งก็เป็นตอนค่ำพอดี ซึ่งเดี๋ยวพวกเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยาน สุวรรณภูมินะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวพอผมไปอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่เรียบร้อยเนี่ย ผมนั้นก็อาจจะนั่งรถต่อไป ที่สุโขทัยเพื่อที่จะลอยกระทงที่นั่นนะ ซึ่งผมนั้นได้จองโรงแรมเป็นที่เรียบร้อย
2 hours later.
แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมหยิบโทรศัพท์มือถือมา นั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นเกมกันเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมเหมือนกับว่าตอนนี้ผมอยู่ในเกมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะกดเล่นเลย โอ้ เฮ้ยทุกคนนี่ไงผมมาแล้ว ผมใส่เสื้อสีม่วงด้วยเกมนี้ดีแฮะ ผมชอบท่าเต้นมันมากเลยฮะ ว้าว นี่ข้ามถนนสักหน่อยมองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนนะจ๊ะ โอเคไม่น่ามีรถกระโดดข้ามไปเลย โอเคน่าจะปกติแหละโอเคไปเลย เฮ้ยตรงนั้นมีหนังสือพิมพ์ด้วยไหนลองกดดูสักหน่อยสินั่งใช้ได้แล้วนะ เชฟ หนังสือพิมพ์อะไรเนี่ย มีชายคนหนึ่งกำลังกระโดดออกมา จากหน้าผาสูงชันโอ้ my god ตรงไหนเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเป็นตรงด้านหน้าผมเลยนะ ใช่ไหมเนี่ยนั่นไงนั่นไง เหมือนกันเด้เลยท่านผู้ชมตรงภูเขานั่นแหละน่าใช่แหละ เฮ้ย เหมือนรู้สึกมีรถเฉียวเอ้ย แถวนี้รถเฉียวกันจริงๆโอ้ก็คงจะมีแค่นี้ว่าแต่นี่ท่ออะไรเนี่ย น่าสนใจจังแฮะ มองซ้ายมองขวา ไม่ใช่ไม่น่ามีเฮ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ยผมโดนรถเฉียวแต่เท่านี้น่าจะไปได้แหละนั่นเดินมันลงไปก็ได้ ไม่ ลอยเล่นตั้งนาน โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เครื่องบินนั้นก็ใกล้จะถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ว้าว เขาตีโค้งได้แบบ เอ้ยนี่ไงท่านผู้ชมเครื่องบินใกล้ถึงพื้นแล้ว ที่ท่านผู้ชมผมกลัวกลัวกลัว ครั้งแรกในชีวิตเลย ทุกคนเครื่องบินใกล้ถึงพื้นแล้ว ท่านผู้ชมเครื่องบินถึงพื้นแล้วนี่ไง โอ้มาเพิ่งมาครั้งแรก โอ้ โคตรประทับใจเลย โอเคหลังนี้เครื่องบินก็อาจจะแท็กซี่ไปอีก นานเลยนะ โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้พวกเราก็ เครื่องบินนั้นก็ได้จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งผมนั้นก็ กำลังเดินออกจากเครื่องบินอยู่นะ นายแอบแวะไปดูห้องกัปตันซิเอ้ยโอ้ยเกือบโดนว่าไปเลย โอ้ ว้าว ท่านผู้ชมผมถึง สนามบินกรุงเทพแล้วสุวรรณภูมิ เอ๊ะว่าแต่สุวรรณภูมิมันอยู่ที่ไหนเนี่ย ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะพอดีผมไม่รู้ โอ้ ท่านผู้ชมเครื่องถึงตอนเช้าพอดี สวยงามมากเลย โคตรประทับใจอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมเครื่องบินออกไปแล้ว โอ้ ทำไมผมค้างๆจัง นั้นก็ถือว่าเครื่องบินนั้นออกไปแล้วนะ ซึ่งผมนั้นก็คงจะ นั่งรถต่ออีกยาวเลยแหละ ชีพลงบันไดแป๊บ ว้าวสุวรรณภูมิโคตรใหญ่เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวไปรอรถแป๊บหนึ่งนะ รอรถตรงนี้แหละ เฮ้ยท่านผู้ชมรถมาแล้ว เฮ้ยนั่นไง ว้าว เอ้ยรถเบาใจเย็นเบาได้เบารถเบาได้เบา โอ้รถเหมือนกับว่าตอนนี้เราจะจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคก็ขึ้นไปเลยรถรับส่งสินะ ว้าวไม่มีคนเลยฮะ งั้นผมนั่งนี้ก็แล้วกันนะ โอเคทริปนี้ก็อาจจะจบแค่นี้แหละเพราะว่าผมก็เหนื่อยพอสมควรแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องไปจองโรงแรมอีกนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะ